ษัตริย์ สุรสิงห์ มาเข้ามาตี บ้านเมือง เมื่อก่อนมีความ รุ่งเรืองเดี๋ยวนี้เป็นเมืองแม่ไม้ ได้ รักคุณกระหม่อมแม่ คอยดูแล อย่างดี ชีวิตของแวว มายุรี ก็พอ จะมี จุดหายไม่อยากมีผัวกลัวอกดอก จำพวกเฉพาะ ผู้ชาย ถวายบังคมเพคะเสด็จแม่ เจริญสุขเถอะแววมายุรีลูกแม่ เสด็จแม่เพคะ
ว่ายังไงลูก
หม่อมฉันกุ้มพระทัยเหลือเกินเมืองของเราคีรีก็เป็นเมืองเล็กๆแถมยังมีทหารน้อยนิดหากเกิดศึกสงครามครั้งใด และเราจะเอาอะไรไปสู้เขาได้
เรื่องนี้แม่ก็ยังเป็นห่วงไม่หายนะลูกนะ แต่แม่ก็ยังวางใจอยู่ครึ่งหนึ่งที่แม่ยังมีลูกสาวแววมายุรีของแม่ที่ยังเหมาะที่ยังพอจะมีฝีไม้ลายมือเพลงดาบเพลงทวนเก่งไม่แพ้ผู้ชาย แต่อีกใจหนึ่งแม่ก็ยังเป็นห่วงว่าถ้าหากว่าวันใดศึกสงครามมันมาถึงจริงๆลูกแม่น่ะเป็นผู้หญิงเพียงตัวเล็กๆจะไปสู้เขาได้หรือเปล่าเนี่ยฉันก็ยังเป็นห่วง
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดนี้กำลังฐานแห่งโกศลนครขอผ่านเมืองพระพุทธเจ้าค่ะ
แล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำใช่ไหมคะจะทำยังไงกันดีล่ะลูก
จะทำยังไงล่ะเพคะหม่อมฉันพร้อมแล้ว
ถ้าในเมื่อลูกพร้อมถ้าหากว่าศึกสงครามในครั้งนี้ลูกไม่ยอมแม่ก็ไม่ยอมเหมือนกันลูก
ฉันก็ไม่ยอมเด็ดขาดเพคะ ถึงเป็นหญิง ไม่กลัวชาย ใจเราสู้ จะเป็นดาวศัตรู ต่อตี จับดาบ กระชังมัน ไม่หวั่นเกรง เราเป็นหญิง ใจนักเลง ไม่เกรงใครไปเหรอเสด็จเพคะยังไงเพคะไปด้วยกันค่ะข้าหลวง
เหตุการณ์ในท้องเรื่องนรสิงห์